ทุกคนพร้อมนะครับ เราไปเที่ยวเมืองหลายปินกัน ฝั่งนี้มันเป็นเมืองเก่านะครับ อันนี้คือบ้านเก่ามากแล้วสำหรับ เอ่อเปรียบเทียบกับที่อื่นนะ ที่นี่มันเก่าแล้ว แต่ก่อนที่นี่มันเป็นเอ่อ จุดศูนย์กลางเศรษฐกิจมีร้านขายของเยอะมากเลยครับ อันนี้ข้างหน้าที่เราเห็นนะครับ มันเป็นรถไฟฟ้าสามล้อนะครับผม เดี๋ยวเราไป ข้างหน้ากัน นี่ครับผม รถสามล้อรับจ้าง ถ้าเราอยากไปไหนนะครับ เราก็ ไปถามเขาว่าไปลงจุดไหนมันราคาประมาณเท่าไหร่ ราคาราคาตามที่เราตกลงนะครับ เขาไม่มีแบบ เรทให้ดูว่าไปตรงนี้มันราคานี้นะครับ ไม่เหมือนที่ไทยนะครับผม ข้างหน้ามีคนเยอะ นี่ข้างทางที่นี่นะครับผม มีแต่ จักรยานไฟฟ้าทั้งนั้นนะครับ รถมอเตอร์ไซค์น้อยมาก เกือบไม่ ไม่เห็นเลยครับ แทบจะไม่เห็นนะ ข้างหน้ามันคนเยอะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างหน้า เขาทำอะไรกัน เด็กๆเชียวจัง ข้างหน้าตรงนี้นะครับ มันเรียกว่า ร้านอาหาร ในโรงแรมนะครับ ใหญ่มาก โอ้ คนเยอะมากเลยครับ เห็นไหมในมือเขาเขามีอั่งเปามาด้วยนะครับ จริงๆอ่ะที่นี่เขา จัดงานแต่งกันนะครับผม เขาจัดงานแต่งกันตอนนี้ มากินงานเลี้ยงนะครับผม งานเลี้ยงในเมือง สุดยอดมาก เจ้าบ่าวหล่อเจ้าสาวสวยนะครับ เดี๋ยวเราไป ดูข้างหน้าอันนี้คือ รถที่ไปรับ เจ้าสาวนะครับผม สาวไทยคนไหนที่ อยากเป็นสะใภ้จีน ตัวนี้ไว้ก่อนนะครับ จะได้เป็น กำลังใจคุยกับหนุ่มจีนต่อไป ข้างหน้าตรงนี้มันเป็นป้ายรถเมล์นะครับผม ป้ายรถเมล์เป็นรถเมล์แบบไฟฟ้านะครับ ไม่มีแบบน้ำมันแล้ว มันดีขึ้นมากตอนที่ผมยังเรียนอยู่ที่นี่นะ เมื่อประมาณสิบปีที่แล้ว มัน มันเสียงตังหลายอย่างสารพัดตอนนั้นคือจีนเขาก็ยังไม่ได้ เอ่อปรับปรุงอะไรเลยครับ ตอนนั้นวุ่นวายอยู่ ข้างหน้าตรงนี้คนก็เยอะนะครับผม ทุกคนสังเกตไหม คนที่เขายืนอยู่ตรงนี้นะ มีแต่ มีแต่คนที่เขาแบบ อายุมากแล้วอ่ะเกษียณแล้วอ่ะ ไม่รู้ว่าเขามาเล่นอะไรตรงนี้ เขามาเล่นหวยกันเหรอ มาเอาน่าจะมาเอาแลกหวยนะครับผม คนจีนเขาก็เล่นหวยเหมือนกันนะแต่ว่ามันเป็น หวยใต้ดินนะครับผม คือคนอายุมากเยอะมากนะครับผม ตอนนี้ประเทศจีนนะครับเข้าสู่สังคมวัยชรานะครับผม คนที่ แก่เกษียณแล้วมี มีเยอะมากนะครับผม วัยรุ่นนะ เราไม่ค่อยเห็นหรอกครับในเมืองแบบนี้ยกเว้นเป็น นักเรียนนะครับผม ถ้าเป็นนักเรียนอ่ะ ก็ ยังต้องอยู่ในเมืองแบบนี้แต่ถ้าเป็นคนที่เขา อยากทำงานเขาไปทำงานที่ เอ่อ ต่างมณฑลนะอย่างเช่นที่คนจีนที่อยู่ภาคใต้นะเขาชอบไป หางาน ทำที่มณฑลกวางตุ้งนะครับผมอย่างเช่น เมืองจงซานฝอซานกวางโจวเซินเจิ้นฮุยโจว ต่างๆนะครับผม คือมณฑลกวางตุ้งเป็นมณฑลที่แบบเป็น อุตสาหกรรมเขตอุตสาหกรรมนะครับผมโรงงานเยอะมาก อย่างเช่นถ้าเป็นเมืองธรรมดาแบบนี้นะครับ ไม่ค่อยมีพวก โรงงานเท่าไหร่นะ มันก็มีแหละแต่โรงงานมันมันเล็ก มันไม่ค่อยมีโรงงานเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปทางนี้นะครับข้างหน้าตรงนี้เขาเป็นขายพวกอุปกรณ์โทรศัพท์ต่างๆนะเคส โทรศัพท์ ขาตั้งกล้องขาเซลฟี่ต่างๆไม้เซลฟี่ต่างๆนะครับ ฝั่งนี้นะครับค่อนข้างที่จะสะอาดนะครับผม คนมันเยอะ เหมือนถนนคนเดินนะครับ ข้างหน้ามี เค เอฟ ซี ด้วยนะครับผม เค เอฟ ซี อยู่ที่จีนผมไม่ค่อยชอบกิน เค เอฟ ซี เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าอาหารจีนอ่ะมันมี เยอะมาก หลายเมนูหลายอย่างนะครับ ข้างหน้านะครับผมเป็นห้างใหญ่ ชั้นล่างนะครับมีพวก เอ่อร้านขายทองร้านร้านขายแบบ รองเท้าต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับผม มีแต่จักรยานไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยมีแล้ว มันใช้รถ จักรยานไฟฟ้ามันมีข้อดีหลายอย่างนะครับ มันช่วยเรา หนึ่งมันสะดวก มันไม่แพง ประหยัดค่าใช้จ่ายได้ สตรอเบอรี่นะครับสาวๆ โหสวยมากเลย <laughs> 好漂亮啊！
哎呦，帅哥，你看这个是什么？
เนี่ย เชียงเจีย ข้างหน้าตรงนี้นะครับยังเป็นห้างเดี๋ยวเราไปดูข้างหน้ากัน ข้างหน้ายังมีร้านค้าอีกเยอะนะครับ ที่นี่เป็นป้ายรถเมล์นะครับผม ฝั่งนี้มันเป็นเมืองเก่าแล้วดูบางอย่างมันไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยย่านนี้คนแก่มันเยอะนะครับเขามา นั่งคุยกันมาทำกิจกรรมอะไรร้องเพลงเต้นต่างๆนะครับ สนุกนะ คนแก่เยอะ อันนี้คือบริจาคเลือดได้นะครับผม มีใครสนใจไหมครับ นี่ บรรยากาศในเมืองไม่ใหญ่มากมันก็จะเป็นลักษณะประมาณแบบนี้นะครับทุกคน ถนนสะอาด ในฝั่งนี้ก็ตั้งวงเล่นไพ่กันนะครับ สูบบุหรี่ด้วย ไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจนะว่าเอ๊ะทำไม คนจีนเขาชอบสูบบุหรี่กันจังเลย รุ่นเก่าอ่ะ รุ่นแก่เขาชอบสูบบุหรี่กันนะครับ สูบบุหรี่ คลายเครียด อีกอย่างหนึ่งเวลาแจกบุหรี่มันก็เหมือนการทักทายนะครับผม แต่จีนรุ่นใหม่อ่ะมันก็ ไม่ค่อยสูบบุหรี่เท่าไหร่แล้วแต่จีนรุ่นเก่านี่ติดบุหรี่มากนะครับ ทีนี้ก็ตั้งวงเล่นไพ่กันจ้า สนุกจังเลยครับ มีแต่คนแก่นะทุกคนสังเกตไหมเมืองนี้คนแก่เยอะมาก วัยหนุ่มสาวไม่ค่อยเห็น เขาไปทำงานที่อื่นแล้ว เดี๋ยวอีกประมาณหนึ่งเดือนนะครับผม เดี๋ยวก็มีคนเขากลับมา บ้านเยอะเพราะว่าอีกเดือนหนึ่งนะครับ เป็นวันตรุษจีนนะครับผมประมาณวันที่สิบวันที่เก้าวันที่สิบเป็นวันตรุษจีนนะครับผมส่วนมากวันตรุษจีนหยุดยาวนะครับสงสัยปีนี้เขาหยุดยาวเพราะว่าเศรษฐกิจจีนมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ออเดอร์ไม่ค่อยมีนะครับ ก็เลยร้านค้าเขาน่าจะหยุดยาว อีกประมาณเดือนนึงนะครับตรุษจีน ตรงนี้นะครับเขาไม่ใช่ ร้าน ขายจักรยานไฟฟ้านะครับผมอันนี้คือ เขาเอามาจอดตรงนี้นะครับผมเยอะมากเลย เยอะมากนะครับเขาออกแบบได้สวยมากคันละเท่าไหร่อาจจะมีคนสงสัยนะ มันมีหลายราคานะครับผม อาจจะคันละประมาณ เจ็ดพัน กว่า หนึ่งหมื่น หมื่นห้า สองหมื่น สามหมื่น กว่ามันก็ยังมีนะครับผม มันมีหลายรุ่นให้เลือกนะครับ อยู่ที่จีนนะครับใช้จักรยานไฟฟ้ามันสะดวกนะครับผม เยอะมาก แต่ก่อนที่นี่นะครับผมเป็นย่านที่แบบถนนคนเดินคนเยอะมาก พลุกพล่านทุกวันนะ แต่ตอนนี้ประเทศจีนนะรัฐบาลเขาแบบพยายามขยายเมืองให้ใหญ่ขึ้น ถ้าสร้างคอนโด สร้างพวกสถานีรถไฟความเร็วสูงสถาน เอ่อนีรถไฟแบบใหม่นะเขาก็จะ อืมเอาไป สร้างอยู่ตรงเลี่ยงเมืองนะครับเพราะว่า เมืองเก่านี่มันแออัดถ้าเราสร้างอีกนะ ยิ่งแออัดอีกมาสร้างตึกสร้างบ้านมันวุ่นวายสารพัด ถ้าเราไปสร้างเลี่ยงเมือง มันสะดวก แล้วก็ทำให้คนที่เขาจะขยาย ย้ายออกจากเมืองเก่าไปเรื่อยๆนะครับ มันจะคนน้อยเวลาปกครอง ต่างเอ่อครอบคลุม มันก็จะสะดวกแล้วก็ง่ายด้วย แต่ก่อนประมาณสิบปีที่แล้วนะครับผมเรียนอยู่ที่เมืองนี้ผมมาเที่ยวที่นี่ ประมาณสองอาทิตย์ละครั้งนะครับ อันนี้ก็ขายพวก ผ้าพันคอกระเป๋าต่างๆนะครับราคามันถูก ไม่แพงมาก วันนี้ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะคนไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นแต่ก่อนนี่โอ้โห บอกเลยนะ คนเยอะเสียงดังเด็กเยอะด้วยเขาชอบมา เดินเล่นซื้อของอะไรกัน อันนี้ก็เป็นร้านเปิดใหม่นะครับขายรองเท้า
活动正在火热进行中，超值的优惠，超低的价格。
วันนี้อากาศไม่ค่อยหนาวนะครับผมประมาณ ประมาณสิบห้าองศานะครับ หน้าหนาวภาคใต้จีนไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะ ส่วนโซนนี้นะครับขายเสื้อผ้ากางเกงในถุงเท้าต่างๆนะครับผม เสื้อผ้าสวยมากเลยครับ ชุดนอนต่างๆคนมันไม่ค่อยเยอะนะครับ แล้วด้านซ้ายนี่มันเป็นร้านขายอุปกรณ์แล้วก็ร้าน ตัดเย็บเสื้อผ้าต่างๆนะครับ นี่ข้างหน้ามันมี ร้านขายพวก ขนมนะครับผม ของกินเล่นขนม แล้วก็มีเกาลัดด้วยนะครับ ขนมมาใหญ่มาก อันนี้ก็ขายพวกเกาลัดนะครับ ส่วนตรงนี้ก็หมาล่านะครับผม มีกุ้ยช่ายด้วย ตรงนี้ขายไส้กรอกครับผมไส้กรอก ไส้กรอกกุนเชียงย่าง ย่านนี้นะครับเป็นถนนคนเดินนะครับผม มีร้านแบบนี้ตั้งเยอะอันนี้ก็ขายสตรอเบอรี่อีกแล้วครับ สวยมากเลย ข้างหน้าก็ ตรงนี้เป็นร้านปิ้งย่างนะครับ ตอนนี้จะเที่ยงนะครับผม ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเดี๋ยวเราไปข้างหน้า ไปหาร้านอาหาร กินข้าวเที่ยงกันนะครับ
无比，仍然有限，走过路过不要错过，
เมืองเก่านะครับ
大家进店抢购。
ข้างๆมันมีพวกร้านเสื้อผ้า ร้านขายของเล่นเด็กต่างๆนะครับเยอะมาก
内衣我们的粉已经出了，该娇姿品牌内衣原价一百六十八元，现在
ข้างหน้านะครับมันเป็นตลาดเก่านะครับผมตลาดเก่ามากแล้ว เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันนะ ว่ามันมีอะไรที่แปลกๆไหม อันนี้คือรถ อี วี นะครับผมยี่ห้อเป่าจุ้นนะครับเป็นรถ ถ้าเป็นรถ อี วี นะครับป้ายมันจะเป็นสีเขียวนะครับสองแปดสามนะครับรางวัลที่ที่หนึ่งงวดหน้าทุกคน อย่าลืมซื้อนะถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วก็ มาที่จีนหาเราด้วยนะครับเดี๋ยวพาไปเที่ยว ตรงนี้เป็นสี่แยกนะครับผมสามารถตั้งร้านขายได้ เพราะว่าบางพื้นที่เขาไม่ให้ตั้งร้านขายของแต่บางพื้นที่เขาก็ให้ ให้ให้ตั้งร้านได้นะครับ อันนี้ก็ ขายตรง ทางม้าลายเลยครับ ชุดนอนนะครับชุดละประมาณสามสิบห้าหยวนถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณร้อย ร้อยแปดสิบบาทไทยนะครับผม ตรงนี้เกาลัดอีกแล้วเกาลัดเกาลัดครับผม กลิ่นหอมมาก ฝั่งนี้นะครับผมมันเป็นพวกร้านขนมนะครับ เพราะว่า ใกล้ตรุษจีนแล้วครับถ้า คนจีนเขากลับบ้าน เอ่อฉลองช่วงช่วงตรุษจีนนะร้านค้าเขาจะปิดหมด ก็เลยก่อนตรุษจีนเราต้องซื้อของตุนไว้ หมูผักอาหารขนมผลไม้ต่างๆนะครับ อีกประมาณเดือนนึงนะครับถึงตรุษจีนแล้วตอนนี้เขาก็เริ่มเอามา ตั้งขายแบบนี้แล้ว ส่วนมากขนมนะไม่ได้มีไว้ให้เรากินอย่างเดียวนะเวลาไปไหว้เจ้า เขาก็ต้องใช้ด้วยนะครับผม ฝั่งนี้ก็ขายพวกผ้าห่มนะครับชุดนอนต่างๆราคาถูก ทุกคน อันนี้คือป้ายนะครับผมหลายปินจงชินจีซื่อ จีเมาซื่อฉาง ก็ตลาดเก่าเมืองหลายปินนะครับ
身身价就给他自己做呗。
ตรงนี้มันมีขนมหลายอย่างนะน่ากินมาก นี่คือร้านขายขนมต่างๆมีพุทราถั่วเหลืองข้าว ถั่วลิสง วอลนัทต่างๆนะครับ น่ากินมากเลย
呀，侬西西多懂一下，你没要给我。
เยอะมาก นี่ครับผมตลาดเก่าบรรยากาศ ในตลาดเก่า ส่วนตึกนี้นะครับผม แต่ก่อนอ่ะตึกนี้เขาขายเด็กเสื้อผ้าอย่างเดียวนะครับทั้งตึกเลย ถ้าใครอยากเอาเสื้อผ้าไปขายนะเขาต้องมาเอาของที่นี่เดี๋ยวตอนนี้ตึกนี้เขาปรับปรุงแล้วครับ ปรับปรุงใหม่ อันนี้คือตะกร้าใส่ของนะครับ เวลาไปไหว้เจ้านะเอาพวกหมูไก่ เหล้าอะไรไว้ตะกร้าแบบนี้เอาไปไหว้เจ้ากันนะครับ ฝั่งนี้เหมือนเป็นร้านสังฆภัณฑ์นะครับ ขายธูปเทียนต่างๆเวลาเป็นเทศกาลสำคัญอะไรเขาต้องใช้นะครับ ไหว้เจ้า ไป ไหว้บรรพบุรุษอะไรเขาก็ต้องใช้กัน ร้านนี้เขาขายพวกผ้าห่มนะครับ จักรยานเด็กๆ อันนี้มา ตั้งโชว์ตรงนี้เลยครับ ย่านนี้ก็ ร้านขายสังฆภัณฑ์ต่างๆนะครับ อันนี้ขาย ขายอะไรของใช้ในครัวในบ้าน ของเยอะมากครับ ว้า ร้านข้าว
这个大的。
เอ่อ我在这吃吧我我要白菜
哦。
ตอนนี้กินข้าวเที่ยงก่อนนะทุกคนกับข้าวน่ากินมากข้าวราดแกงนะ
豆芽要不要？
不呃不用这个这个是什么
这个是大肠。
ไส้ใหญ่要要大肠吧
哦。
嗯，
豆腐要不要？
不用，我要这个。对，就要三样就可以了。这个三样多少钱呢？
十二块。
十二块是吧？สิบสองหยวนสามอย่างนะครับ กับข้าวสามอย่างสิบสองหยวนสิบสองหยวนหกสิบบาทนะครับ โอเค ไปนั่งข้างในกัน เดี๋ยวข้าวนะ อันนี้ก็เป็นพวกของกินต่างๆกับข้าว ไม่ได้คนแก่นะทุกคน โอ้ย ยังไม่ทันเข้ามาเลยกับข้าวอะไรเขาตากไว้ให้แล้ว ตากไว้ให้แล้ว อันนี้ข้าวนะครับผมทุกคน ข้าวหอมมะลิไม่ใช่นะครับ <laughs> ข้าวที่จีน แล้วก็มีน้ำซุปแบบนี้นะ มันเหมือนน้ำเปล่าอ่ะ แล้วก็ใส่พวกต้นหอมไปลงไป แต่ไม่ใช่น้ำเปล่านะทุกคน <laughs> แต่มันค่อนข้างที่จะเจิด ส่วนตรงนี้นะครับ กับข้าวข้าวเที่ยงของวันนี้นะครับ ทั้งหมดนี่นะครับหกสิบบาทไทยนะครับ แล้วก็มีพวก เอ่อ หมูผักกาด แล้วก็มีผัดไส้ใหญ่หมูอะไรต่างๆนะ น่ากินไหมทุกคน ราคาประมาณหกสิบบาท เราก็ได้กินข้าวมื้อนี้ กินข้าวก่อนนะทุกคน อืม บอกเลยนะข้าวราดแกงที่จีนอร่อยมาก ผักกาด
你能到时就拜六咯，能到时就拜六咯。
ลองกินน้ำซุปดู
你过啊，你哪里啊？你啊，你来等你。
น้ำซุปมันเจิดอะ แต่มันก็อร่อยนะ ทุกคนกับข้าวเมื่อกี้อ่ะอร่อยมากนะครับ ถูกปากมาก ราคาไม่แพง สิบสองหยวน เงินไทยก็ หกสิบบาทนะครับ ราคามันถูกดี ร้านอาหารที่อร่อยอร่อยไม่ได้อยู่ในร้านหรูๆนะ อยู่ในร้านธรรมดาหรือว่าริมทางก็มีเยอะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศในเมืองหลายปีนแบบนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ตอนนี้ที่จีนก็ประมาณแบบนี้ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามช่องผมด้วยนะครับ ผมมาฉินเป็นคนจีนนะครับ ตอนนี้อยู่ประเทศจีน